สวัสดีครับ พบกับ พก.นิวส์ในวันนี้ครับ นายโชคชัย วิเชียรชัยยะ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำปี 2568 กิจกรรมที่ 1 การอบรมทักษะเฉพาะของบุคลากรกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ 4 ภาค กิจกรรมที่ 3 การอบรมการสร้างแรงจูงใจในการทำงานด้วย 7Q และการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมในองค์กร ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7-9 เมษายน 2568 ครับ โดยมีนางสาววิทิตา อุ้ยตยกุล ผู้อำนวยการกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ เป็นผู้กล่าวรายงาน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรในส่วนราชการมีขีดความสามารถในการขับเคลื่อนภารกิจของส่วนราชการให้บรรลุผล สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ 2 ยกระดับบุคลากรให้รองรับการทำงานในองค์กร และยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนาองค์กรให้เป็น High Performance Organization ผู้เข้าร่วมประกอบด้วย เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พนักงานกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการ ทั้งในส่วนกรุงเทพและส่วนภูมิภาค และผู้เกี่ยวข้องจำนวน 500 คน ณ โรงแรมจอมเทียนปาล์มบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ท จังหวัดชลบุรี